สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันอีกแล้วครับเก็บมาเล่าให้ฟังในประวัติของหลวงพ่อเดิมตอนที่สี่แล้วครับหลวงพ่อท่านชอบเลี้ยงสัตว์หลวงพ่อชอบเลี้ยงสัตว์พาหนะตอนแรกๆได้เลี้ยงวัวไว้ฝูงหนึ่งฝูงใหญ่ทีเดียวแล้วภายหลังได้ยกให้นายต่วนคงหารผู้เป็นหลานชายไปสัตว์ที่ชอบเลี้ยงเป็นประจำคือช้างและม้าเรื่องเลี้ยงช้างนั้นมิใช่ชอบเลี้ยงอย่างว่าพอมีช้างเท่านั้นหลวงพ่อได้ศึกษาวิชาการจนถึงร่วมมือกับหมอช้างไปโพนช้างป่าด้วย หลวงพ่อเคยมีช้างหลายเชือกทั้งช้างงานและช้างสีดอ ตายแล้วก็หามาเลี้ยงไว้ใหม่ แม้จนเวลามรณภาพแล้ว ก็ยังมีอยู่อีกสามเชือกแต่ได้ยกมอบให้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นไว้แล้วก่อนที่ท่านจะมรณภาพสัตว์พาหนะที่หลวงพ่อชอบเลี้ยงไว้ก็เพื่อไว้ใช้เป็นพาหนะสำหรับบรรทุกและลากเข็นทับสัมภาระในการก่อสร้างถาวรวัตถุและใช้ในการมหกรรมเครื่องบันเทิงของชาวบ้านในท้องถิ่นด้วย ดังจะเห็นได้ในเมื่ออ่านประวัติของหลวงพ่อต่อไป แม้หลวงพ่อจะชอบเลี้ยงช้างก็จริง แต่ก่อนไม่เคยเห็นหลวงพ่อชอบขี่ช้างมาขี่เอาตอนหลังเมื่ออายุหลวงพ่อล่วงเข้าวัยชรามากแล้วแต่ก่อนหลวงพ่อชอบเดินและเดินทนเดินเร็วเสียด้วยเรื่องเดินของหลวงพ่อนี้บรรดาศิษย์รุ่นก่อนๆจนมาถึงรุ่นหลังๆที่เคยติดตามหลวงพ่อต่างระอาและเกรงกลัวไปตามๆกันบางคนเดินทางไปกับหลวงพ่อครั้งเดียวก็เข็ดเพราะหลวงพ่อเดินตั้งครึ่งค่อนวันไม่หยุดพักและเดินเร็วสังเกตดูก็เดินช้าๆจังหวะก้าวเนิบๆคล้ายกับช้างเดินแต่คนอื่นต้องสาวเท้าตาม สัตว์ที่หลวงพ่อรักมากคือช้าง และสามารถดูช้างเป็นช้างมีลักษณะดีหรือไม่ดีซึ่งเป็นความสามารถของหลวงพ่อเป็นพิเศษว่าด้วยเรื่องการชอบค้นคว้าทดลอง หลวงพ่อมีนิสัยชอบศึกษาและค้นคว้าทดลอง การค้นคว้าทดลองของหลวงพ่อนั้นมีหลายเรื่องขอนำมาเล่าแต่บางเรื่อง เช่นคราวหนึ่งได้ประดิษฐ์สร้างเกวียนให้เดินได้เองโดยไม่ต้องใช้แรงวัวหรือแรงควายเทียมลากเรียกของท่านว่าเกวียนโยกเมื่อสร้างขึ้นแล้วก็โยกให้เดินได้คล่องแคล่วดีแต่เดินได้ไปข้างหน้า เลี้ยวไม่ได้จะได้พยายามแก้ไขอีกหรือเปล่าไม่ทราบแต่ไม่ช้าก็เลิกไปตามปกติชาวบ้านเขาสร้างเกวียนวัวเกวียนควายใช้กันแต่หลวงพ่อสร้างเกวียนช้างคือใช้ช้างเทียมลาก แต่เกวียนช้างที่หลวงพ่อสร้างขึ้นครั้งแรกนั้นไม่สำเร็จประโยชน์ได้ดังประสงค์เพราะเมื่อบรรทุกแล้วพื้นดินทานน้ำหนักไม่ไหว กงล้อจมลงไปในพื้นดินต่อมาก็เลิกครั้นมาเมื่อสมัยเริ่มแรกนิยมใช้รถยนต์บรรทุกกันตามหัวเมืองหลวงพ่อก็ซื้อรถยนต์ไปใช้แต่รถยนต์ในสมัยนั้นแล่นไปได้แต่ทางเกวียนที่เรียบๆเมื่อแล่นไปตามท้องนาซึ่งมีคันนาและหัวขี้แต่หรือในท้องที่ขรุขระก็แล่นไปไม่ได้ ต้องมีคนคอยบุกเบิกทางเอาจอบสับเอาเสียมแซะ และเอาขวานคอยฟันลอนกรานต้นไม้กิ่งไม้ตามทางที่รถยนต์จะผ่านไปไม่ช้าหลวงพ่อก็เบื่อต่อมาก็เลิกแล้วหันไปนิยมเลี้ยงช้างอย่างเดิมและคราวนี้ได้ประดิษฐ์สร้างเกวียนช้างขึ้นใหม่แก้ไขจนบรรทุกลากเข็นได้ประโยชน์ดีมากได้ใช้สำหรับเข็นลากไม้เสาและสัมภาระอื่นๆในการสร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง เรียกว่า วัดหนองหลวงเพราะสร้างขึ้นณที่ริมหนองหลวงนั่นเอง นอกจากค้นคว้าในทางประดิษฐ์แล้วตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์ทำไว้แต่ก่อนๆบางอย่างหลวงพ่อก็นำมาทดลองด้วย เช่น วิชาเล่นแร่คือทำแร่ตะกั่วให้เป็นเงิน และทำเงินให้เป็นทองเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุบรรดาศิษย์รุ่นเก่าเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อพยายามค้นคว้าทดลองวิชาทำเงินให้เป็นทองอยู่หลายปีโดยมีลูกศิษย์เป็นลูกมือช่วยเผาถ่านช่วยสูบไฟและอื่นๆส่วนตอนผสมของธาตุโลหะและผสมยาขัดนั้นเล่ากันว่า หลวงพ่อต้องทำเองบรรดาศิษย์รุ่นเก่าเหล่านั้นเล่าตรงกันว่าหลวงพ่อพยายามทำให้เงินเป็นทองจนได้ทองที่หลวงพ่อทำได้และมอบให้ศิษย์บางคน ซึ่งผู้นั้นได้เอาไปทำเป็นเครื่องประดับเล่ากันว่าวันหนึ่ง หลวงพ่อถลุงเงินจนเป็นทองได้น้ำหนักราวสักหนึ่งบาท พอหลอมเสร็จ เทออกจากเบ้าทิ้งไว้ให้เย็นเอาขึ้นแท่นแล้วเอาค้อนตีแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆแล้วก็เอาลงเบ้าหลอมดูใหม่ แล้วเอามาตีแผ่อีก เข้าใจว่า หลวงพ่อคงจะตรวจพิจารณาดูว่าจะเป็นทองคำได้จริงหรือไม่ แล้วก็เอาลงเบ้าหลอมดูอีกและเทออกจากเบ้าทิ้งไว้ให้เย็นเป็นก้อนค่อนข้างกลมแล้วหลวงพ่อก็หยุดไปนั่งพักเฉยอยู่บนอาสนะเป็นเชิงตริตรองไม่พูดจาว่ากระไร บรรดาศิษย์ที่หยิบขึ้นมาดูกันทีละคนคนแล้วคนเล่าคนนั้นก็ขอดูคนนั้นก็ขอดูคนนี้ก็ขอดูสักครู่หลวงพ่อก็ลุกเดินมาหยิบทองก้อนนั้นขึ้นไปถือกำไว้ในมือ แล้วก็เอามือไขว้หลังเดินไปบนคันสะลูกใหญ่ในวัดหนองโพเอามือที่ถือก้อนทองเดาะเล่นสองสามครั้ง แล้วขว้างทองก้อนนั้นลงสระน้ำไป พอเดินกลับมาที่ถลุงทอง หลวงพ่อก็หยิบค้อนทุบเต่า ทุบเบ้าถลุงแตกหมด แล้วก็เลิกเล่นเลิกทำตั้งแต่วันนั้นมา โปรดติดตามตอนต่อไปครับ